เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับแม่ล่าเนาะ ช่องอู้จ๋าภาษาเมืองนะเจ้า วันนี้แม่ล่าจะปามาต้มเห็ดถอบเจ้า ต้มเห็ดถอบกับน้ำพริก พริกป่นนะเจ้า พริกป่นนี่เฮาก็ใส่ชูรสหื้อหน้อย แล้วก็ใส่เกลือหื้อหน้อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะมาต้มเห็ดถอบเนาะ เดี๋ยวนะเจ้า ก่อนต้มเห็ดถอบเนาะ เฮาเอามีดผ่าเปิ้นนะเจ้า ผ่าเปิ้นนี่ตวยนะเจ้า น้ำมันจะได้เข้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาต้มกั๋นเนาะ อันนี้น้ำต้มเนาะ เฮาก็ใส่กะปิหื้อหน้อยนะเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮามาต้มเลยเนาะ เจ้า เฮาตั้งน้ำมันเดือดแล้วนะเจ้า เฮาก็เอาเห็ดถอบใส่เลยเนาะ ต้มไปเลย นี่ของกิ๋นเมืองๆ นะเจ้า ต้มเห็ดถอบกับน้ำพริกป่นเนาะ ปี๋ไหนเฮากิ๋นเตื้อเดียวนะเจ้า มันออกปี๋ละเตื้อเนาะ เดี๋ยวเฮาต้มไปสักกำนะเจ้า รอมันสุกเนาะ เจ้า อันนี้เห็ดถอบต้มเฮาก็สุกแล้วเนาะ ปิดแก๊สเลยนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ เห็ดถอบต้มกับพริกป่นนะเจ้า ของกิ๋นเมืองๆ เนาะ ใครสนใจก็เอาไปทำนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า